เอาพ่อ พ่อสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
จ้า เสียงยังเงินบ่ปกติอยู่เนาะพ่อเนาะยังบ่ปกติอยู่
มันบ่ปกติปานใดดอก
จ้า
มัน นักลูกผมบ่ทันได้ แขนมันไหลอยู่
น้ำมูกยังไหลอยู่แม่นบ่
ครับ
ไอพร้อมบ่พ่อ
ไอ้ก็ไอ้ห้างดอก
โอ้ไอห่างๆติ
ครับ
เอาน้อยเนาะพ่อเนาะ
ครับ
น้อยหรือชุดเต็มของลาวพัฒนามื้ออื่น จ้าเลขหลักพ่อจ้า
หนึ่งสองสามสี่ห้า
หนึ่งสองสาม สี่ห้า ตัวประกบหกเจ็ด แปดเก้า ศูนย์ จับคู่ หนึ่งหก หนึ่งเจ็ด หนึ่งแปดหนึ่งเก้าหนึ่งศูนย์ สองหก สองเจ็ด สองแปด สองเก้า สองศูนย์ สามหก สามเจ็ด สามแปด สามเก้า สามศูนย์ สี่หก สี่เจ็ด สี่แปด สี่เก้า สี่ศูนย์ ห้าหก ห้าเจ็ด ห้าแปด ห้าเก้า ห้าศูนย์ ชุดวินตัวใดพ่อ
จุดเว้นมัน เก้าห้าสองสามศูนย์
เก้าห้าสองสามศูนย์ ระวังเก้ากับห้าเนาะพ่อเนาะ ระวังเก้ากับห้า ฟ้าฮ้องบึมบึมอยู่คือฝนสิตกนี่ทางนี้ก็ได้ ฮ้องซื่อๆดอกคือ จ้ะพ่อขออนุญาตสรุปตัวเลขแนวทางเนาะพ่อเนาะ
ครับ
จ้ะตัวเลขแนวทางฮานอยของพ่อพรหมมื้ออื่นวันที่สิบสี่ วันจันทร์ที่สิบสี่สิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะคะ ตัวเลขแนวทางเลขหลักหนึ่งสองสามสี่ห้าตัวประกบหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์ จับคู่หนึ่งหกหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดหนึ่งเก้าหนึ่งศูนย์ สองหกสองเจ็ดสองแปดสองเก้าสองศูนย์ สามหกสามเจ็ดสามแปดสามเก้าสามศูนย์ สี่หกสี่เจ็ดสี่แปดสี่เก้าสี่ศูนย์ ห้าหกห้าเจ็ดห้าแปดห้าเก้าห้าศูนย์ ชุดวินเก้าห้าสองสามศูนย์ ตัวเลขที่ควรระวังคือเก้ากับห้า มีหลายคนเพิ่นจดนำเวลาเวลาหนูสรุปตัวเลขนี่พ่อเพิ่นเลยบอกว่า อย่าเว้าเร็วหลายเจนางจดบ่ทัน <laughs> เพิ่นใช้วิธีจดเอาเพิ่นแคปหน้าจอบ่เป็น เพิ่นก็เลยจดเอาเอาทันทันบ่เนาะค่ะท่านผู้ชมขาทันบ่ ทบทวนอีกเทื่อนึงก็ได้ จับคู่ หนึ่งหกหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดหนึ่งเก้าหนึ่งศูนย์ สองหกสองเจ็ดสองแปดสองเก้าสองศูนย์ สามหก สามเจ็ด สามแปดสามเก้าสามศูนย์ สี่หกสี่เจ็ดสี่แปดสี่เก้าสี่ศูนย์ ห้าหกห้าเจ็ดห้าแปดห้าเก้าห้าศูนย์ เอาท่านผู้ชม ผู้ใดแคปหน้าจอได้ก็แคปหน้าจอนะคะแคปหน้าจอบ่ได้ก็จดตามที่อ่าน ที่ที่นั่งอ่านไปเมื่อกี้นี้เนาะค่ะเนาะ
เขียนเอาหลักมันก็ได้ไปเขียนเอาไว้
เออผู้ลางคนเพิ่นเพิ่นอันเขียนนำความ หนูอ่านนะพ่อ
เขียนเอาหลักมันไปจับเอาก็ได้
จ้าแม่นอยู่เขียนตัวเลขหลักไปจับเอาก็ได้ท่านผู้ชมค่ะ
ครับ
เลขหลักมีหนึ่งสองสามสี่ห้า ตัวประกบหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์ก็ไปจับใส่กันเลย จับคู่ใส่กันเลยก็ได้ เอาพ่อ ตัวเลขแนวทางมีแค่นี้เนาะพ่อเนาะชุดนี้เป็นชุดที่ใส่สำหรับลาวพัฒนามื้ออื่นพร้อมเนาะพ่อเนาะ
ครับ
จ้า ใส่กับลาวพัฒนาเดี๋ยวมึงลาวพัฒนาของพ่อ นี่คือลาวพัฒนาของพ่อพรหมมืออื่นนะคะท่านผู้ชมค่ะ เป็นลาวพัฒนาของพ่อพรหมมืออื่น นี่ค่ะ อ๋อ อันนี้ชุดเต็มลาวพัฒนาคือฮานอยมืออื่นเนาะค่ะเนาะอันนี้คือชุดที่พ่อ พรหมตัดออกมาเรียบร้อยแล้วตัวเจาะมีเก้าห้ากับเจ็ดสาม ชุดวินคือกันตัวระว่างคือกัน ถ้าบ่มีอยู่ในนี่ก็สิมามีอยู่ในชุดเต็มนี่นะคะ บ่มีอยู่ในนี่มีในชุดเต็มนี่ท่านผู้ชมก็พิจารณาอีกเทื่อนึงเนาะ เอาพอมีหยังสิบอกกับแฟนคลับ เอฟ ซี บ่พอจ๋า พ่อพรหมก็บ่สบายพี่น้องเอ้ย
ครับ
ให้กำลังใจพ่อพรหมเด้อ
มื้อนี้มันก็เสียงบ่ดีปานใดสิบ่มีความเว้าหลายดอก
จ้า
เสียงบ่ชัดเจนว่า
<laughs>
<laughs> มันก็ เว้าก็เป็นเสียงบ่คงที่ปานใด
จ้า
ผู้ใดอยากซื้อลาวก็ซื้ออยู่ในนี่ล่ะนี่ตัวจัดออกไปหามันบ่ถูกนะ
ค่ะ
บ่จัดออกไปก็มีอยู่ในนี่ล่ะวะถ้ามันบ่ออกไปนะ
ค่ะ
บ่มีหยังหลายดอกมีส่ำนั้นล่ะ
ค่ะ เอาพ่อคอยดูแลสักรักษาสุขภาพ นอนพักผ่อนหลายๆพ่อกินน้ำร้อนน้ำอุ่นจัดๆใส่อัน ใบฟ้าทะลายโจรนะพ่อ
ครับ
จ้า อย่างอื่นก็บ่เท่าใดตัวนี้นี่แน่นอน แล้วก็พักผ่อนหลายๆกินน้ำอุ่นดูๆเอา กินน้ำหลายๆเอาหนูก็เซาญ้อนกินน้ำละยาก็ เพราะว่ากินเบิดไปซื่อบ่เซา ก็เลยใช้วิธี จิบน้ำเอาถือขวดน้ำตลอด จ้าเอาพ่อดูแลรักษาสุขภาพด้วยพ่อเด้อ จ้าขอกราบขอบพระคุณพ่อหลายๆขอให้พ่อสุขภาพแข็งแรง อย่าเจ็บอย่าจนเนาะพ่อเนาะขอบพระคุณมากค่ะพ่อขาขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ